The Door of Destiny ออกไปแล้วลองใช้แล้วไม่เวิร์กเอ่อจริงๆอยากเอาไดจ้าออกแต่ว่าลองดูก่อนอย่างน้อยรอบนี้อาจจะเวิร์กก็ได้นะฮะโอเคลงไปเลยสามบายครับแล้วก็หมอบมีม่คิงว่า นะฮะฝั่งตรงข้ามเซิร์นเซิร์นได้ไหมเซิร์นลงสักทีเออ อ่าโอเคเด็กบูไอโอเคชุบชีวิตไอตัวนี้ออกมาขอดูอาร์ตเวิร์กหน่อยใช่สิ <The wise. S 1> ต้องเรียกว่าอะไรแอนิเมชันของมันไหมอ่าไม่มี Yeah, that's a judgment. Okay. Uh-huh. ถ้าจบอย่างนี้ได้ Shadow Slayer สักตัวนี้จะแจ่มมากนะโอเคมาไหมโอ้ <My draw. S 1> oh, ไม่มาอืม บูอายโซลิดดะก้อนเยอะแยะจริงๆไม่แม้งไม่รู้กี่บูอายในความเป็นจริงไม่รู้นะว่าการ์ดเมองมีให้ปะจริงๆผมชอบแบบที่การ์ดเขามี e ye, อ่ะไม่ต้องมีมิคิมจะได้เอาอยู่ Your do. My monster's effect activate. Yeah. I activate uh -huh. the white stone of ancients' effect.

ได้โอเคมาไม่รู้ยังไงแต่ตกก่อนยังไงมิเตสซี่ออฟเดอะไวท์ดราก้อน